สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูจะพาหนูๆมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องของการจัดหมวดหมู่นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีสีไม้ สีเทียนแล้วก็ของเล่นนะคะสำหรับสีไม้กับสีเทียนนะคะ จะเป็นการจัดหมวดหมู่ก็คือ แยกนะคะ คุณครูจะเอาสีเทียน กับสีไม้ มารวมกันนะคะ แล้วก็การจัดหมวดหมู่ก็คือจัดแบบแยกประเภทนะคะ ก็คือแยกสีเทียน แล้วก็สีไม้นะคะ ให้ถูกต้องนะ ตอนนี้เราแยกสีเทียนก่อนนะคะ แยกสีเทียนออกจากสีไม้ก่อนอ่าหมดได้ยังโอเค สีเทียนหมดแล้ว ทีนี้เราก็เอาสีไม้นะคะ ไปอยู่รวมกันกับสีไม้นะคะ อันนี้จะเป็นการแยกประเภทของสีนะคะ ว่าอันนี้คือสีเทียน อันนี้คือสีไม้ ถัดมาก็จะเป็นการแยกสิ่งของนะคะ ตามรูปร่างนะคะ ซึ่งของเล่นที่คุณครูนำมานะคะ จะมีรูปร่างก็คือวงกลม สี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็รูปสามเหลี่ยมนะคะ คุณครูจะนำมารวมกันนะคะ สิ่งที่เราจะแยกก็คือแยกตามรูปร่างลักษณะก็คือ วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูกันนะคะ ว่าครูจะแยกถูกหรือเปล่าหมดย่างรูปสามเหลี่ยมอ่ะโอเคโอ้ยังเหลือสี่เหลี่ยม อันนี้นะคะจะเป็นการแยกตามลักษณะของรูปร่างก็คือวงกลม สี่เหลี่ยม แล้วก็สามเหลี่ยมนะคะสำหรับเด็กๆถ้าที่บ้านมีของเล่นก็สามารถแยกตามรูปร่างลักษณะแล้วก็สีได้นะคะ เราอาจจะแยกตามสีรูปร่างหรือว่าเสื้อผ้าของเด็กๆนะคะ ที่หนูมีหนูก็อาจจะแยกเสื้อผ้าออกตามสีก็ได้ บางคนอาจจะมีสีแดงเยอะกว่าสีฟ้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งคุณครูแล้วก็วาดรูปลงไปในกระดาษการทดลองเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือการจัดหมวดหมู่ อันนี้ให้ผู้ปกครองเขียนให้ แล้วก็อุปกรณ์มีอะไรบ้าง อาจจะเป็นเสื้อ หรืออาจจะแยกเสื้อกับกางเกง สีของเสื้ออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ก่อนการทดลองก็ให้พวกหนูวาดภาพของอุปกรณ์ที่พวกหนูนำมาแยก บางครั้งหนูอาจจะเอาสีไม้แยกกับสีเทียนเหมือนกับที่คุณครูพาทำก็ได้นะคะ แล้วก็หลังการทดลองก็คือสีไม้ก็อยู่ส่วนของสีไม้ แล้วก็สีเทียนก็อยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ